สวัสดีครับ วันนี้ผมจะพูดเกี่ยวข้องกับเรื่องของกาแฟนะครับว่ากินแค่ไหนถึงจะมีประโยชน์ กินแค่ไหนแล้วมันมีโทษนะครับ คนไหนที่ควรไม่ควรกิน แล้วกาแฟมันไปทำอะไรในร่างกายเราบ้างนะครับ ก็เดี๋ยวเราคุยกันเรื่องนี้นะครับ พบกับผมนะครับนายแพทย์ธนีธนียวันนะครับ เป็นอาจารย์แพทย์อยู่ที่ประเทศสหรัฐอเมริกานะครับ เชี่ยวชาญโรคปอดการปลูกถ่ายปอดและวิกฤตบำบัดนะฮะ สำหรับเรื่องของกาแฟนั้นผมเคยเอามาคุยเมื่อนานมากแล้วนะครับ ก็เลยอยากจะเอามารื้อฟื้นอีกรอบหนึ่งนะครับ กาแฟเนี่ยมันมีสารตัวหนึ่งในนั้นที่เรียกว่าคาเฟอีนนะครับ จริงๆแล้วก็มีเครื่องดื่มหลายประเภทนะครับ ซึ่งมีคาเฟอีนอยู่นะฮะ คาเฟอีนเหล่านี้เนี่ยนะครับเข้าไปในร่างกายเรามันก็จะไปยับยั้ง ตัวรับตัวหนึ่งนะครับในสมองเราซึ่งเรียกว่า adenosine receptor นะครับ มันก็จะมีชนิดต่างๆนะครับ เช่นชนิดที่หนึ่งชนิดที่ สอง เอ นะครับ อันนี้เป็นต้น มันก็จะไปจับกับตัวรับตัวนี้ทำให้สมองของเรามีการตื่นตัวนะครับ เพราะว่าถ้ามีสารอะดีโนซีนมาจับกับตัวรับของมันเราก็จะมีอาการตรงกันข้ามนะครับ คืออาการง่วงเหงาหาวนอนนะครับ ซึ่ง สารอะดีโนซีนเนี่ยถ้ามันมากขึ้นเรื่อยๆมันจะทำให้เราง่วงนอนนั่นเองนะครับ แล้วนั่นก็เป็นกลไกอย่างหนึ่งที่ร่างกายบอกว่าเออเราควรจะนอนได้แล้ว คาเฟอีนเนี่ยมันไปจับกับตัวรับตัวนี้แทนทำให้ตัวอะดีโนซีนมันไม่สามารถจับกับตัวรับได้ ดังนั้นเราก็จะมีการตื่นตัวนั่นเองนะครับ แต่ผลของมันก็จะไม่ได้มีแค่การตื่นตัวอย่างเดียวนะครับ มันก็จะมีผลอื่นๆตามมาด้วย เช่น ในระยะที่เรากินเข้าไปใหม่ๆเนี่ยนะฮะ เราจะสังเกตว่าเรารู้สึกมีสมาธิมากขึ้นนะครับ เราโฟกัสกับงานได้มากขึ้นนะฮะ แต่ผลเสียของมันก็มีเหมือนกันนะครับ ก็คือเราอาจจะมีการใจสั่นได้นะฮะ คนที่มีโรคหัวใจที่ทำให้ใจสั่นแล้วมันมีปัญหาต่างๆเนี่ย เช่นคนที่เป็นแพนิคนะครับ คนที่มีการเต้นผิดปกติต่างๆของหัวใจ พวกนี้ก็จะเป็นมากขึ้นได้นะครับ บางคนก็จะมีการเคลื่อนไหวของลำไส้มากขึ้นนะครับ การเคลื่อนไหวของลำไส้มันจะทำให้เราเกิดอะไรขึ้นมาบ้างนะครับ อย่างแรกอ่ะบางคนอาจจะทำให้ขับถ่ายได้ดีขึ้น แต่ถ้ามันมากเกินไปบางคนก็อาจจะท้องเสียนะครับ หรือบางคนก็อาจจะมีอาการกรดไหลย้อน ดังนั้นคนไหนที่มีโรคกรดไหลย้อน โรคกระเพาะเนี่ยนะครับ ควรจะต้องเลี่ยงกาแฟนะครับ ถ้าจะกินก็ควรจะไปกินหลังอาหารนะครับ แบบนี้เป็นต้นนะฮะ นอกเหนือจากนี้มันยังทำให้เราปัสสาวะบ่อยมากขึ้นนะครับ ตัวมันเองเนี่ยจะเป็นตัวขับปัสสาวะนะฮะ แล้วมันไม่ใช่ คือมันอาจจะช่วยในแง่ของการขับปัสสาวะ แต่ข้อเสียของมันก็มีนะครับ ก็คือบางคนจะเกิดการขาดน้ำได้นะครับ ถ้าเราดื่มน้ำเข้าไปไม่เพียงพอ เพราะว่าบางคนก็อาจจะบอกว่า เออ ปัสสาวะเราเนี่ย เราจะดื่มน้ำแค่ไหน เราก็ดื่มน้ำที่ทำให้ปัสสาวะของเรามันใส เป็นใช้ได้ แต่ว่ามันใช้ไม่ได้ในกรณีที่เราดื่มกาแฟครับ เพราะว่ากาแฟมันเป็นยาขับปัสสาวะอย่างหนึ่ง จะทำให้ปัสสาวะของเรามันรู้สึกใสนะครับ แล้วมันก็จะไม่เป็น ถ้าเราจะเอาความใสของปัสสาวะเป็นตัวบ่งบอกว่าเราดื่มน้ำเพียงพอไม่ได้แล้วครับ ในกรณีที่ท่านดื่มกาแฟนะครับ เพราะว่ามันจะเป็นการขับปัสสาวะออกไปเยอะ ทำให้ปัสสาวะมันดูใส แต่ว่าจริงๆตัวท่านนี้ขาดน้ำครับ ท่านก็ต้องดื่มน้ำเข้าไปเพิ่มกว่าปกตินั่นเองนะครับ อ่า ต่อมาก็คือว่านี่เป็นผลระยะสั้นนะครับ ผลระยะยาวที่มันมีข้อดีแล้วก็ข้อเสียนะครับ ข้อดีของมันอย่างหนึ่งก็คือมันเป็น คาเฟอีนเนี่ยมันเป็นตัวที่ทำให้เราขยายหลอดลมการหายใจเราก็จะโล่งขึ้นนะครับระยะยาวมันจะเปลี่ยนแปลงกระบวนการ เรื่องของ น้ำตาลร่างกายของเรานะครับก็อาจจะทำให้เราเป็นเบาหวานได้ยากขึ้นบางคนก็มีปัญหาทางด้านของอัลไซเมอร์ได้น้อยลงความจำเสื่อมบางคนก็อาจจะดีขึ้นบ้างนะครับแต่ว่ามันไม่ได้มากขนาดนั้นนะครับแต่อย่างไรก็ตามมันอาจจะมีผลช่วยในด้านพวกนั้นด้วยไม่มากก็น้อยนะครับอ่า การทานกาแฟที่มากเกินไปนั้นบางคนก็มีโรคกระดูกพรุนโดยเฉพาะถ้าการทานคาเฟอีนเกินแปดร้อยมิลลิกรัมต่อวันนะฮะซึ่งถือว่าเยอะมากๆนะครับกาแฟแก้วหนึ่งเนี่ยก็มีตั้งแต่ประมาณสักห้าสิบมิลลิกรัมจนถึงหนึ่งร้อยมิลลิกรัมหรือบางบางยี่ห้อมันอาจจะมากกว่านั้นนะครับถ้าท่านเกินทานแบบ แปดเก้า ต่อวันอย่างเงี้ยครับมีปัญหาแน่ๆนะครับ ส่วนใหญ่แล้ว เราจะแนะนำว่าถ้าท่านดื่มกาแฟนะครับ หรือท่านได้คาเฟอีนเข้าไปด้วยวิธีอะไรก็แล้วแต่นะครับอย่าให้มันเกินสี่ร้อยมิลลิกรัมต่อวัน อย่าเกินสี่ร้อยมิลลิกรัมต่อวันนั่นคือปลอดภัยที่สุดแล้วถ้าเกินสี่ร้อยมิลลิกรัมต่อวันเนี่ยมันมักจะมีปัญหาแล้วนะครับ คาเฟอีนมันมาจากไหนได้บ้างนะครับนอกเหนือจากกาแฟแล้วมันจะมีที่มาอย่างอื่นกาแฟเนี่ยอย่างที่เมื่อกี้ผมบอกมันมีตั้งแต่แก้วละประมาณห้าสิบมิลลิกรัมจนถึงประมาณร้อย ร้อยกว่านะครับแต่ส่วนใหญ่จะเฉลี่ยอยู่ที่ประมาณสัก เจ็ดสิบห้าถึงเก้าสิบห้ามิลลิกรัมต่อแก้วนะครับอ่า นั้นโดยเฉลี่ยนะนี่คือกาแฟดำแล้วถ้าเราจะดื่มแนะนำว่าต้องเป็นกาแฟดำนะครับเพราะว่าถ้าเราใส่อย่างอื่นเช่นน้ำตาลครีมเทียมอะไรพวกนี้ต่างๆลงไปก็จะได้ทำให้เราได้แคลอรี่มากขึ้นบางคนดื่มมากๆก็จะเป็นเบาหวานที่มากกว่าปกตินะครับดังนั้นกาแฟที่ปลอดภัยที่สุดแล้วมันมีผลดีก็คือกาแฟดำนั่นเองเพราะว่าในตัวกาแฟดำนั้นนอกเหนือจากมันมีสารคาเฟอีนซึ่งกระตุ้นร่างกายในทางที่ดีแล้วนะครับมันก็ยังมีสารต้านอนุมูลอิสระอื่นๆอยู่ในนั้นมีโพแทสเซียมมีฟอสฟอรัสบางอย่างอยู่ในนั้นที่ทำให้เราได้เกลือแร่เข้าไปด้วยเช่นกันนะครับดังนั้นถ้าเราจะดื่มดื่มกาแฟดำแล้วก็คาเฟอีนเนี่ยไม่ควรจะเกินสี่ร้อยมิลลิกรัมต่อวันก็คือเทียบเท่ากับกาแฟประมาณ สี่ถึงห้า แก้วต่อวันนั่นเองนะครับ เวลาดื่มเราควรจะดื่มโดยการจิบทีละน้อยทีละน้อยอย่าไปดื่มรวดเดียวหมดนะครับการดื่มรวดเดียวหมดนี้มันทำให้เกิดปัญหาอยู่ สองสาม อย่างอย่างแรกคือเราจะดื้อกาแฟแล้วเราจะต้องดื่มมันมากขึ้นเรื่อยๆนะครับอ่านะฮะแล้วยิ่งดื่มมากขึ้นเรื่อยๆผลเสียก็จะมากตามไปด้วยนะครับเราจะดื่มแต่พอประมาณนะฮะถ้าเราดื่มแบบรวดเดียวหมดเนี่ย อ่าโอเคเราตื่นตัวแต่สักพักมันจะลงมาเหมือนเดิมแล้วเราต้องดื่มเข้าไปใหม่มันก็ตื่นตัวใหม่แล้วเดี๋ยวเราก็ลงไปเหมือนเดิมมันจะยิ่งทำให้เราดื้อกาแฟเราต้องดื่มมากขึ้นเรื่อยๆดังนั้นการที่จะดื่มกาแฟให้มีประโยชน์เราก็ได้ผลจริงๆคือการค่อยๆจิบครับนะ แล้วหลังจากเที่ยงเป็นต้นไปแล้วอย่าพยายามดื่มกาแฟเพราะว่ามันมักจะมีผลต่อการนอนหลับเราไม่มากก็น้อยนะครับอันนี้ถ้าคนไหนที่ดื่มกาแฟแล้วไม่มีผลอะไรเลยก็ไม่มีปัญหานะครับอย่างผมเนี่ยถ้าผมดื่มกาแฟก่อนนอนผมไม่เกิดปัญหาอะไรขึ้นมาแต่ท่านที่มีปัญหาด้านการนอนหลับมีปัญหาด้านเครียดวิตกกังวลแพนิคง่ายตื่นตกใจง่ายอย่าดื่มหลังเที่ยงครับเพราะว่าท่านจะยิ่งมีปัญหาพวกนี้มากขึ้นกว่าปกติด้วยซ้ำไปนะครับ อ่า แล้วกาแฟเนี่ยนะครับ แน่นอนคาเฟอีนมันมีแหล่งที่มาอย่างอื่นเช่นน้ำอัดลมนะครับน้ำอัดลมนี่ก็ในโค้กกระป๋องหนึ่งหรือว่าในอะไรพวกน้ำอัดลมพวกนี้จะมีประมาณสักสามสิบห้ามิลลิกรัมหรือสามสิบเจ็ดมิลลิกรัมต่อกระป๋องนะครับดังนั้นพวกนี้ก็จะเป็นสิ่งที่เด็กที่เขาชอบกินของพวกนี้ก็จะได้ไปด้วยในชาก็จะมีนะครับชาก็จะมีประมาณสัก สี่สิบแปดถึงห้าสิบมิลลิกรัมต่อแก้วนะครับประมาณนั้นนะฮะ แล้วนอกเหนือจากนั้นคือท่านบางท่านก็ถามว่าอ้าวแล้วพวกกาแฟ decaf อ่ะ decaf มีคาเฟอีนไหมมีครับมีประมาณสักสองมิลลิกรัมนะต่อแก้วสองมิลลิกรัมคือไม่ได้เป็นศูนย์นะครับมีสองมิลลิกรัมนะช็อกโกแลตก็มีมีนะครับมีประมาณสักบางทีก็สิบมิลลิกรัมบางทีก็อาจจะน้อยกว่านั้นแล้วแต่ว่ายี่ห้อไหนนะครับยิ่ง dark chocolate ก็อาจจะมีเยอะหน่อยนะครับ คำถามก็เลยมาที่ว่าเออในเมื่อเรารู้แล้วว่าเราไม่ควรจะกิน คาเฟอีนเกินหนึ่ง สี่ร้อยมิลลิกรัมต่อวัน แล้วมันมีกรณีไหนไหมที่ไม่ควรกินแล้วก็อายุแค่ไหนเราไม่ควรกินคาเฟอีนนะครับ คือโดยทั่วไปแล้วในเด็กต่ำกว่าสิบสองปีเนี่ยนะครับไม่ควรกินคาเฟอีนนะครับไม่ควรกิน แต่ว่าเด็กเดี๋ยวนี้ก็จะได้คาเฟอีนได้มาจากไหนครับน้ำอัดลมไงครับ อ่าน้ำอัดลมช็อกโกแลตขนมที่มันมีคาเฟอีนพวกนี้ก็จะมาที่เด็กเขาชอบพวกน้ำอัดลมเนี่ยได้ไปเต็มๆนะครับคือได้อะไรบ้างในน้ำอัดลมได้คาเฟอีนได้อะไรอีกครับน้ำตาล แล้วเด็กเกิดอะไรขึ้นครับอ้วนนะเป็นเบาหวานไขมันสูงนะครับจากพวกน้ำตาลที่เรากินเข้าไปนี่แหละครับนะยิ่งกินมากขึ้นเท่าไหร่ยิ่งมีปัญหานะครับ แล้วถามว่าเออทำไมเด็กถึงไม่ควรกินคาเฟอีนนะครับ เด็กเวลากินคาเฟอีนเข้าไปแล้วเนี่ยนะครับมันจะมีปัญหาต่างๆเช่นการตื่นตัวมากจนเกินปกตินะครับก็จะเป็นเด็ก hyper ได้นะครับบางคนก็จะมีทางด้านของความคิดความอ่านซึ่งมันแย่ไปนะครับแล้วเด็กพวกนี้เนี่ยมันเป็นวัยซึ่งกำลังเจริญเติบโตสมองกำลังเจริญเติบโตต้องการการนอนหลับถ้าเกิดเขาได้คาเฟอีนเข้าไปแล้วแล้วก็อาจจะไปรบกวนการนอนหลับทำให้พัฒนาการเนี่ยมันมีปัญหาได้ดังนั้นจึงเป็นที่มาของการที่บอกว่าเออเด็กๆเนี่ยไม่ควรจะกินคาเฟอีนเข้าไปนะนะฮะ อีกอย่างหนึ่งซึ่งบางคนอาจจะเคยได้ยินบอกว่าเอ้ยกินแล้วคาเฟอีนมันจะไปหยุดสูงหรือเปล่าทำให้เด็กไม่สูงอันนี้ไม่จริงนะครับเด็กยังสูงได้ปกตินะครับไม่เกี่ยวอะไรกับคาเฟอีนนะฮะอ่า สำหรับวัยไหนบ้างที่สามารถจะกินคาเฟอีนได้คือเกินสิบสองปีขึ้นไปหรือในถ้าภาษาอังกฤษอะไรที่ลงท้ายด้วย teens เนี่ยครับคือวัยรุ่นภาษาอังกฤษก็จะเป็น teenager ก็คือ อายุเท่าไหร่ก็ได้ที่ลงท้ายด้วย teen เช่น เอ่อ thirteen นะครับ fourteen fifteen ถึง nineteen นะครับพวกนี้ก็เป็นวัยรุ่นของฝรั่งนะก็พวกนี้ก็สามารถที่จะดื่มกาแฟได้แต่ว่าคาเฟอีนในช่วงอายุนี้นะส่วนใหญ่แล้วก็จะไม่ค่อยให้เกินหนึ่งร้อยมิลลิกรัมนะในบางคนเกินมันเกินมันก็อาจจะเกิดปัญหาขึ้นบ้างนะครับแล้วก็วัยรุ่นนี้เป็นวัยที่ชอบทดลองดังนั้นเนี่ยเขาก็มักจะเอาคาเฟอีนไปผสมกับอย่างอื่นเช่นผสมกับเหล้านะครับเป็นเหล้าคาลัวแล้วมีคาเฟอีนอยู่ในนั้นอะไรอย่างเงี้ยพวกนี้ก็ต้องระวังนะครับเพราะบางครั้งการเอาไปผสมกันเยอะๆเนี่ยก็เกิดเรื่องขึ้นมาได้นะครับเกิด หัวใจเต้นผิดปกติอาจจะเสียชีวิตก็ได้นะครับถ้าเขาไปผสมกับยาเสพติดชนิดต่างๆดังนั้นพวกนี้ก็ต้องระวังเป็นพิเศษนะครับ ในคนท้องอ่ะจะต้องระวังมันอาจจะไปกระตุ้นอะไรบางอย่างได้นะ แต่เชื่อหรือไม่ว่าคาเฟอีนนี้ เรามีการให้ในเด็ก คลอดก่อนกำหนดครับอ่าเมื่อกี้ผมบอกนะครับบอกว่าไอ้เด็กมันไม่ควรจะได้คาเฟอีนเลยสักนิดเดียวนะเพราะว่ามันจะมีผลต่อพัฒนาการต่อสมองต่อพฤติกรรมต่างๆอาจจะมีเด็กมีการใจสั่นความดันขึ้นได้นะครับพวกนี้เป็นต้นนะแต่ในเด็กคลอดก่อนกำหนดเราให้คาเฟอีนครับ อ่าให้ไปทำไมนะครับ เพราะว่าในเด็กที่คลอดก่อนกำหนดโดยเฉพาะเด็กที่คลอดก่อน ยี่สิบแปด สัปดาห์หรือเด็กที่น้ำหนักตัวน้อยมากๆเช่นน้อยกว่า หนึ่งพัน กรัมนะครับพวกนี้เนี่ยเขาจะมีปัญหาทางด้านศูนย์ควบคุมการหายใจเนี่ยเขาจะไม่หายใจนะครับ เราจะเรียกเป็นภาษาทางการแพทย์ว่า apnea of prematurity apnea คือการไม่หายใจนะครับ of prematurity premature ก็คือเกิดมาคลอดก่อนกำหนดนะครับในเด็กกลุ่มพวกนี้ศูนย์หายใจเขายังไม่ค่อยดีเท่าไหร่เขาก็จะไม่ค่อยหายใจนะครับสมัยก่อนเราก็จะให้ยาตัวหนึ่งชื่อว่า theophylline หรือว่าอีกกลุ่มนึงคือ aminophylline แต่ว่าพวกนั้นเนี่ยมันมีปัญหาเช่นว่ามันเกิดพิษได้ง่ายง่ายกว่าคาเฟอีนเดี๋ยวนี้เราก็มักจะเปลี่ยนมาให้คาเฟอีนในเด็กแล้วนะครับเราจะให้ในเด็กแรกคลอดกลุ่มพวกนั้นน่ะให้คาเฟอีนเลยนะแต่เราไม่ได้ให้กาแฟเข้าให้เด็กกินนะครับเราให้คาเฟอีน pure ๆเนี่ยฮะเรามีเป็นเป็นยาเป็นคาเฟอีนนะให้เข้าไปในเด็กพวกนี้แล้วเขาก็จะมีการหายใจได้ดีขึ้นนะครับทำให้ปอดของเขาได้รับออกซิเจนดีขึ้นนะฮะพวกนี้ไม่ไม่ไม่ได้ไปทำอันตรายต่อระบบประสาทอะไรของเด็กเขานะครับแต่มันจะไปกระตุ้นทำให้เด็กเขาหายใจซึ่งมันเป็นผลดีต่อเด็กพวกนี้นะ แล้วเราก็ไม่ได้ให้ไปตลอดนะครับเราให้จนถึงว่าเออถ้าเราสมมติว่าเด็กเขาคลอดออกมาเช่นคลอดออกมาอ่ะยี่สิบห้าสัปดาห์นะครับคือคนปกติเนี่ยมันควรจะคลอดสามสิบเจ็ดสัปดาห์หรือสี่สิบสัปดาห์อย่างนั้นเป็นต้นแต่เด็กเนี่ยมันคลอดออกมาก่อนกำหนดยี่สิบห้าสัปดาห์คือมันไวเกินไปนะครับเราจะให้คาเฟอีนไปจนถึงเมื่อเด็ก อายุครรภ์ประมาณสักสามสิบหกสัปดาห์เนี่ยถ้าเราคำนวณจริงๆแล้วเนี่ยเด็กตัวนี้ควรจะอายุครรภ์สามสิบหกสัปดาห์เราก็จะเริ่มหยุดให้แล้วนะครับ โดยที่เราจะต้องแน่ใจว่าเด็กไม่มีการหยุดหายใจนะเป็นเวลาสักประมาณอาทิตย์หนึ่งนะครับพออาทิตย์หนึ่งเนี่ยเด็กเขาไม่มีการหยุดหายใจเราเราหยุดให้คาเฟอีนวันนี้เราดูไปอีกอาทิตย์สองอาทิตย์เนี่ยเด็กเขาหายใจได้ปกติแล้วโอเคเราแปลว่าเราหยุดคาเฟอีนได้นะครับอันนั้นก็เป็นที่มาของการใช้คาเฟอีนในเด็กที่เอ่อรอแรกคลอดคลอดก่อนกำหนดนะครับเราก็จะมีการใช้นะครับ อ่าอันนั้นตอนนี้เรารู้แล้วว่าเออคาเฟอีนในคนทั่วไปไม่ควรกินเกินสี่ร้อยนะครับในวัยรุ่นอาจจะไม่เกินร้อยนะครับวัยรุ่นหมายความว่าตั้งแต่อายุประมาณสักสิบสามอย่างเงี้ยนะครับเอ่อจริงๆมันก็ตลกอย่างหนึ่งครับวัยรุ่นของฝรั่งเนี่ยคืออะไรก็แล้วแต่ที่ลงท้ายด้วย teens นะครับเช่นอ่าสิบสามจนถึงสิบเก้าเนี่ยเป็น teen teenager คือช่วงนั้นแล้วอ้าวแล้วยี่สิบกว่าผู้เขาถือว่าเป็นผู้ใหญ่แล้วนะครับเป็น adolescent นะครับเป็นผู้ใหญ่นะแต่ในประเทศไทยวัยรุ่นคืออะไรครับ <laughs> มันมันไม่มีอะไรที่เรียกเฉพาะนะครับ ถามว่า ยี่สิบห้า เป็นวัยรุ่นไหม ก็ยังเรียกเป็นวัยรุ่นอยู่เลยนะครับอ่าเป็นวัยรุ่นตอนปลายอะไรอย่างงี้ก็ได้นะครับว่า สามสิบ ยังบางคนยังเรียกเป็นวัยรุ่นตอนปลายอยู่เลยนะครับซึ่งจริงก็เป็นผู้ใหญ่แล้วนะครับ ก็อาจจะแตกต่างจากฝรั่งเขานิดหน่อยนะครับ ในแง่ของว่าเออใครเรียกเป็น teen teenager คนไหนเป็นเป็นฝรั่งใน teenager ก็คือถึง สิบเก้า ยี่สิบ เขาไม่ใช่ teenager แล้วนะครับอ่า อ่าพวกนั้นนะครับก็ตลกนิดหนึ่งนะฮะ ในเด็กไม่ควรกินนะครับ แต่ว่าถ้าจะกินมันก็ต้องจำกัดนะครับ ยิ่งจำกัดเราก็ต้องระวังเรื่องของน้ำอัดลมนะเป็น อะไรอันนึงที่เด็กเขาได้คาเฟอีนเข้าไปเต็มๆเลยนะครับอ่าพวกนี้ก็จะมีปัญหาได้ในในเวลาถัดมานะครับ ทีนี้ ในคนที่ติดกาแฟล่ะ กินเข้าไปเยอะๆนะครับ แล้วมันวันไหนไม่ไม่กินอ่ะจะรู้เลยว่าตัวเองปวดหัว ปวดหัว เพลียง่วงนอน แต่ว่าเรากินเยอะเกินไปแล้วเรารู้ว่าเนี่ยเรากินแบบวันละแปดแก้วสิบแก้วแล้วมันไม่ได้แล้วอ่ะเราทำไงดี เราอยากลดได้ไหมได้ครับ วิธีในการที่จะลดลงมาเนี่ย คือท่านจะต้องเปลี่ยนวิธีการกินครับ แทนที่จะรวดเดียวหมดแก้ว แล้วก็ไปรวดเดียวอีกแก้วหนึ่งอย่าทำแบบนั้นครับ ให้ท่านจิบเอานะโอเค แก้วแรกท่านอาจจะดื่มรวดเดียวหมด แต่หลังจากนั้นเนี่ยให้พยายามจิบจิบเรื่อยๆ เมื่อเรารู้สึกว่าเอ้ยสมาธิมันเริ่มถดถอยแล้วเราเริ่มเพลียๆจิบเข้าไปครับนะจิบเข้าไปตอนนั้น แล้วก็อีกอย่างหนึ่งซึ่งสามารถช่วยท่านได้คือ น้ำเย็นที่เย็นจัดๆมีน้ำแข็งอยู่ในนั้นด้วยยิ่งดีนะครับ คือน้ำแข็งแบบ เล็กๆอ่ะนะครับจิบเข้าไปน้ำเย็นๆพวกนั้นอาจจะช่วยทำให้ท่านตื่นตัว แล้วก็การเคี้ยวหมากฝรั่งอ่ะอันนี้อาจจะช่วยทำให้ท่านตื่นตัวได้มากขึ้นนะครับอ่าดังนั้นการที่ท่านทานกาแฟแบบนี้ก็จะช่วยท่านได้นะครับโอเค วันนี้ก็ประมาณเท่านี้นะครับ ถ้าใครสงสัยอะไรก็สอบถามมาได้นะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ